เป็นถุงทองที่ผมเอาตุ๊กตามาเขียนเล่น
เออ
จะบ้าเหรอแล้วเป็นลายเซ็น
เป็นถุงทองที่เปื้อนลายเซ็นพี่ตุ้ยเปื้อนด้วยหมอไม่ได้เซ็นลายเซ็นไว้มีตัวเดียวในโลกนะคะ
ครับผม
อ่ะอีก
เออ
นะฮะ
สี่ท่านค่ะ
ขึ้นมาทั้ง 4 คนฮะ
มาค่ะเดี๋ยวถือให้
มาค่ะ มาเลยนะคะมา
นะฮะสวัสดี
มาเลยมาเลยโอ้
เลย
3แล้วมาตัวเล็กขึ้นมาโอ้โห
โอ้โห
นี่ตัวเล็กหรือเปล่าเนี่ย
กล้าเรียกตัวเล็ก
โอ้โหระวังลูกระวังโอ้โห อีกคนหนึ่งฮะอีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงอีกคนนึง
ไปอีกหนึ่งค่ะ
มา
เอามาแล้ว
อนาคตของชาติ
พี่ตุ้ยคะ
ครับ
ยกมืออยู่ค่ะด้านนี้
มา
มองอะไรอยู่ลูก
นะฮะ โอ้โห
อาเชิญค่ะกระเถิบนะคะ
5 คนครับ5คน
เกมของเราง่ายๆค่ะละครพี่ตุ้ยเพิ่งจบไป
ฮะ
เงาพราย
เงาพลายนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมที่เกี่ยวกับผีๆหน่อย
เอาดิเอาดิ
มีหลายอย่างเลย มีทั้งพระ ทั้งผี แล้วก็ผู้หญิง คล้ายๆเป่ายิงฉุบ
ง่ายๆคล้ายๆแบบนั้นแต่เราต้องมีท่าด้วยนะ
แต่คือเหมือนกับเป็นการเป่ายิงฉุบนั่นแหละถูกไหมแต่เราเป่ายิงฉุบมันก็ง่ายไป
ค่ะ ใช่แล้ว
นะฮะเราต้องทำไงฮะสาวๆ
พระทำยังไงคะพระพี่ตุ้ยคะ
โอ้นี่ตั้งแต่โคราชใช่ไหมเนี่ย
พระค่ะ
พระค่ะ
พระ
พระ
ต้อง
น้องๆดูไว้ลูกดูพี่
อย่างนี้ใช่ไหม
ดูไว้นะคะ
ตุ้ยไว้
พระต้องยกมือไหว้นะฮะพระต้อง
ดูไว้
ดูยังลูก
ยกมือไหว้นะลูกนะพระต้องยกมือไหว้
ฮัลโหล พระ
ดูลูกดู
ไหว้นะคะนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
ผี
ผี
ผีนะ
ผี
ท่านี้เด็ดสุดค่ะ
อะไรฮะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงนะมา อันนี้ผู้หญิงนะ ผู้หญิงนะฮะ3อันนะฮะ ลองทดสอบให้ทั้ง5คนทำไหม
โอเคขอพระ
นะฮะ อะไรนะพระทำท่าพระ
พระลูกพระ
มา
พระลูกพระ
พระนะฮะผี
ผี แลบลิ้น
แลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วยโอ้โห
แลบลิ้น
ลิ้นเกับถึงพุงนะลูกนะฮะ
ยัง
อันสุดท้ายอะไรฮะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง โอ้ นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผู้หญิงทำแล้วเหมือนไม่เท่าไหร่ผู้ชายทำแล้วเหมือนแล้วมันยังไงวะเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยว
ขออีกทีได้ไหมคะ
นะฮะ
ขออีกที
ไหนผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิง
โอ้โห
มีเสียงด้วย
ใช่แล้วล่ะ
ไม่อุ้มไม่ได้อะไรหรอกเขาทำแล้วเขาจิกพี่ด้วย นะฮะในเมื่อทุกคนเป็นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะยังไงนะฮะ
เดี๋ยวเราให้ออกมาแข่งกับพี่ตุ้ยเลยค่ะเป็นคู่เลย
แข่งแบบ one by one
ออกมาแข่งกับพี่เลยดี
ใช่
ใช่แล้ว
กว่า
เพราะฉะนั้นโอ
คนแรกเลยคนแรกเลย
เดี๋ยวเราต้องบอก
เคเชิญ ค่ะ
Lady First
คุณคะเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะว่าอะไรชนะอะไร
อะไรชนะอะไร ลืม
ค่ะพระมาถึงปุ๊บพระชนะผีนะคะ
ใช่แล้ว
พระชนะพระฮะพระชนะผี
พระ
ถูกต้องเพราะผีกลัวพระ
ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่แล้ว
เพราะผีต้องกลัวพระ
ใช่
นะฮะ
ถูกไหมคะถูกไหมคะ
ส่วนผีชนะอะไรฮะ
ผีชนะผู้หญิงค่ะเพราะผู้หญิงกลัวผี
ถูกต้อง
ไม่น่ามันถึงร้องนะฮะ
พี่ตุ้ยก็ไม่ไหวแล้วนะ
นะ
เหนื่อยมาก
ไม่ไหวแล้วนะ
ส่วนผู้หญิงนี่ชนะใคร
ชนะพระเพราะว่าถ้าผู้หญิงโดนพระพระสิงขาด
ชนะพระ
เอาถ้าผู้หญิงโดนพระพระก็มีความสุขอะสิ
ไม่ใช่
จะบ้าเหรอ
ฮะอ๋อต้องกลัวพระผิดศีลห้ามโดนผู้หญิง
เดี๋ยวสิง
นะ
ขออภัยขออภัยสำหรับคุณพระศรีรัตนตรัยเรื่อง
ขาด
โอ้
นี้ปุ้ยกับอุ้มไม่เกี่ยว
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เจนี่ก็เล่นใหญ่เอามาเริ่มมาคนแรกคู่ต่อสู้ของพี่นะฮะ
น้องอะไรลูกชื่ออะไร
พร้อม
ชื่ออะไรครับ
ลูก
จิลลี่ค่ะ
จิลลี่ เรียกพี่ง่ายว่าปีเตอร์
โอ้โห
ไม่ปีเตอร์กระจัวลูกปีเตอร์ นะฮะอ่ะคนแรก
ก่อนโอเค เดี๋ยวเรานับ1 2 3หนูอยากออกอะไรก็ได้ระหว่างพระผีผู้หญิง ถ้าหนูชนะพี่ตุ้ยหนูเข้ารอบ ถ้าหนูแพ้หนูตกรอบ
ห้ามมามิกรวมนะ